แล้วตรงไหนที่มีขวัญนะคะ ที่พี่ณรงค์บอก
นี่นี่เนี่ยขวัญหู
มีเพิ่งเคยเจอขวัญหู
เออเนี่ยขวัญขวัญหูสองฝั่งเนี่ยเขาบอกว่าควายควายจะเชื่อง
อ๋อ อ๋อ
เห็นไหมจะเลี้ยงง่าย
เราชมพ่อพันธุ์หลักไปแล้ว แม่พันธุ์หลักไปแล้ว เรามาชมอนาคตที่จะเป็นพ่อพันธุ์หลักประจำฟาร์มอีกหนึ่งตัวนะคะตัวนี้คือ
ครับผม ครับ
ได้มาอย่างไงคะคุณพี่ณรงค์
อ่า แสนล้านตัวนี้มาจากคอกอ่าตาเติมครับผม
อืมมาจากสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนคะเนี่ย
ครับผม อ่าพ่อเขาเป็นแสนบรรณาแม่เป็นลูกของใบหยก
โอ้แสนบ้านนานี่ก็อยู่ที่อ่า
ครับผม อยู่กับเซียริวครับตอนนี้
เสียริ้วที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี
ครับ ใช่ใช่ครับอยู่กับลุง้
โอ
ครับผม
คุณแม่เคยไปถ่ายของอ่า
ใช่ใช่
แสนบ้านนา อันนี้คือลูกของแสนบ้านนา
ใช่ลูกแสน
โหเขาส่งลูกมาเด็ดขาดมากเลยนะคะเนี่ยอย่างนี้เราได้อ่าลูกของแสนบ้านนามาอย่างเงี้ยอายุเขาประมาณกี่ปีอะคะพี่ณรงค์
ใช่ครับ ครับ สิบห้าเดือน
สิบห้าเดือน
ใช่สิบห้าเดือนกว่าๆ
โหเท่ากับว่าหนึ่งปีสามเดือน
ต้นต้น ครับผม
โหแต่เขา
ครับ
ความสูงเขามากเลยนะคะเนี่ย
ตอน ตอนนี้ร้อยสี่ห้าแล้วครับ
โอ้โหได้ความยาวด้วย
ครับ ใช่ฮะกระดูกดีครับ
แข้งขา
แข้งขาดี
อนาคตนี่คือเราจะถือว่าเป็นอีกพ่อพันธุ์หนึ่ง
ใช่ครับผม
ที่ประจำฟาร์มของเราเพื่อที่จะไขว้สายพันธุ์กันอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ กับพันล้าน
กับพันล้านโอ้อย่างนี้ก็เท่ากับว่าที่ฟาร์มเรามีหลายสายพันธุ์แล้วเลยคะเนี่ย
ครับผม ใช่ใช่ใช่
ว่าจะเน้นโครงสร้างแบบไหนอะไรยังไงอย่างนี้โอ้โห
ใช่ใช่ค่ะตัวไหนขาดจะเติมตัวนี้โครงสร้างดีก็เอาไว้เติมตัวที่โครงสร้างด้อย
ค่ะ ทำไมถึงชอบสายแสนบ้านนาคะ
ผมชอบรูปลักษณ์ควายตัวนี้ครับคือชอบเฉพาะตัว
อืม ค่ะ
อ่าผมดูว่าโครงสร้างดีหน้าอกใหญ่แข้งขาดี
พี่ณรงค์ชอบลักษณะลำตัวของอ่าแสนล้านยังไงอะคะคือชอบชอบชอบแสนล้านนี่คือมีจุดเด่นอะไรอะคะพี่
ใช่ ก็ โครงสร้างดี โครงสร้างดีกระดูกโตขาโตอกใหญ่ฮะ
ค่ะ อ่า
โครงสร้างดีอะฮะโครงสร้างดี
คือเราได้เห็นโครงสร้างของเขาแล้วอะไรอย่างนี้แล้วตัว
ใช่ คือคือผมจินตนาการว่าอนาคตจะเป็นยังไงไงถ้ามันมาทรงเนี้ย
ค่ะ โอ้โหหลาย step ความคิดนี่
ใช่เรามองอ่านต่อข้างหน้าว่ามันมันจินตนาการไปต่อเลยว่ามันต้องมาแบบไหนต้องใหญ่
คือพี่ณรงค์คือจินตนาการไปถึงขั้นสุดแบบระดับขั้นสุดท้ายเลยนะคะเนี่ยคือเพราะว่าได้เห็นตั้งแต่รุ่น
ใช่ใช่
step อ่า
ใช่ครับ
baby เหมือนเด็กเริ่มจะหัดเดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นการเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเนี้ยจนมาเหมือนระดับถือว่าเหมือนกับเป็นพ่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
คือว่าเขาจะให้ลูกออกมาเป็นแบบไหนจะหล่อจะสวยยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะได้เห็นเขาไปเหมือนแบบอ่าเขาจะส่งลูกออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห
ใช่ ครับ ใช่ครับผม คือต้องอ่านควายเป็นนะครับ
แล้ว ค่ะ
ต้องอ่านควายเป็นว่าควายมาอายุขนาดนี้มาขนาดนี้ได้อนาคตจะไปขนาดไหน
ทริคดีๆอย่างเงี้ยค่ะพี่ณรงค์พี่ณรงค์มีเทคนิคในการดูพ่อพันธุ์ยังไงอะคะเพราะว่าอายุเขาจะน้อยๆอย่างเงี้ย
ผม ดูผมดูโครงสร้างดูกระดูกครับ ดูกระดูก
อืม
ดูกระดูกเป็นหลักเลย
ค่ะ
ดูกระดูกดูแข้งขาดูลำตัว ก็ดูครบอะฮะ
อืม
ดูครบ ตัวนี้อนาคตก็น่าจะร้อยเจ็ดสิบเทิร์นอะตัวนี้
โอ้สูงมากเลยนะคะถ้างั้น
ใช่ครับ แน่นอนตอนนี้ร้อยสี่ห้าแล้ว
อ๋อเพราะว่าเพิ่งจะหนึ่งขวบสามเดือนเองตอนนี้คือเขาร้อยสี่สิบห้าซึ่งเป็นลูกของแสนบ้านนา
ใช่ฮะ ใช่ แสนด้านมนาครับ
แล้วไปเจอเขาที่ไหนอะไรยังไงนะคะตัวนี้
พอดีน้องน้องเขาเห็นแล้วเขาก็อ่าชอบไงผมก็เลย ให้เขาเอามาให้ผม
อ๋อ
ครับ
โหแต่ตัวนี้ดูครบมาทุกอย่างอย่างที่
ใช่
อ่าเทคนิคของสไตล์ของพี่ณรงค์นะคะคือจะดูโครงสร้างแข้งขา
ใช่ฮะ ใช่ ครับ
อ่าลำตัว
ครับ
หรือองค์ประกอบภายนอกด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่
แล้วเราจะแวะไปดูทางด้านพันธุกรรมด้วยไหมคะหรือว่า
ใช่เราต้องรู้เหล่าด้วยมาจากไหนใช่
อืมก็คือต้องดูควบคู่กันไปนะคะเพื่อป้องกันการผิดพลาดด้วยเราจะต้องอ่าดูสายพันธุ์
ใช่ควบคู่ ครับ ตัวนี้ตัวนี้สายพันธุ์เขาก็อ่าแสนบ้านนาก็พ่อเดียวกับอ่าเงินอุทัยใช่ไหม
อืมค่ะเหล่าเดียวกัน
ครับ เราเดียวกันแม่เขาก็เป็นลูกใบหยก
อืม ค่ะ
อ่า แม่ลูกใบหยกแม่ก็โตสูงร้อยห้าสิบกว่าร้อยห้าสิบห้านะน่าจะที่นั้น
อืมโห ตัวนี้ก็แค่อายุเขาแค่สิบสิบห้าเดือน
ใช่ ใช่
หนึ่งหนึ่งปีสามเดือนเองเขามีความสูงขนาดนี้ดูแข้งขาของเขาแบบใหญ่
ใช่ครับ ใช่ครับ
อนาคตถือว่าเป็นพ่อพันธุ์อีกหนึ่งตัวที่จะปรับโครงสร้าง
ใช่ใช่ฮะ ใช่ครับตัวนี้ตัวปรับโครงสร้างเลยฮะ
อ่า ค่ะ
ปรับกระดูกเลย
โอ้ยอย่างนี้เขาปีกว่าๆเท่ากับว่าอีกประมาณสองปีกว่าๆเขาก็ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์เริ่มเป็นพ่อพันธุ์ได้
ใช่ใช่ อีกปีเนี่ยปีเนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มนั่นได้อยู่
อื
น่าจะเริ่มทับได้อยู่
ม ใครจะนำเทคนิคของพี่ณรงค์ไปใช้ก็ได้คือจะเน้นเรื่องโครงสร้างเป็นหลักโครงสร้างลำตัวดูแข้งขาองค์ประกอบแล้วก็อย่าลืมทางด้านพันธุกรรมสายพันธุ์
ใช่ได้ครับ ครับ โครงสร้างใช่ โครงสร้างหน้าตาต้องดูองค์ประกอบควายมันใหญ่แล้วมันต้องหล่อด้วยใช่ไหม
ใช่ อืม ใช่แต่ตัวนี้เขาหล่อนะคะ
เออมันต้องหล่อด้วย
ดูกระดานเขาของเขาเริ่มเริ่มเริ่มใหญ่หน้าตาของเขา
ใช่ หัวหัวจะโหนกครับตอนนี้เริ่มออกแล้ว
นี่หัวหัวโหนกจริงๆนี่หัวเหมือนเหมือนแบบเด็กเด็กที่แบบเหมือนเอออ่า
ใช่เด็กจะเริ่มหัวเออ
นั่นแหละค่ะเหมือนเด็กถ้าเป็นเด็กก็เหมือนกระหม่อมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เขาเริ่มมาแล้ว
ใช่ครับ ครับ
นี่นะ
ตอนนี้นี่ขนลูกควายยังอยู่เลยฮะเนี่ย
โอ้โหขนยาวมากเลย
<laughs> ขนขนลูกควายยังไม่หลุดเลยเนี่ยเดี๋ยวดิ
เขาบอกว่าสายพันธุ์นี้จะนิ่งจริงๆเลยนะคะเนี่ยคือคุณแม่เพิ่งเจอเขาครั้งแรกเขาก็ยังนิ่งขนาดนี้แล้วโหดูหน้าอกของเขาขนาดแค่เป็นแค่ลูกควายหน้าอกของเขาใหญ่
ใช่ สายพันธุ์ดี ใช่ใช่ดูหน้าอกได้ครับ
หน้าอกเขาใหญ่มากเลย
ตัวนี้มีเซียนหลายๆคนเขามาดูอยู่เขาเขาว่ามันไปได้ไกลฮะ
ว่าเขาบอกว่าไปได้อีกไกลใช่ไหม โอ้ไม่ธรรมดานะเราเนี่ยแสนล้าน
ใช่ฮะ
ใช่ไหมเอ่ย
ใช่แต่ล้านพ่อชื่อแสนไงฮะ
แสน พอชื่อแสน
ก็ทำยังไงให้มัน
เพิ่มล้านมาอีก
ทำทำยังไงให้เหนือก็พ่อก็ต้องเอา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 ล้านเข้า
ไม่น่าเชื่อนะคะเนี่ยพี่ณรงค์แทบจะไม่มีเวลาแต่ได้ควายสวยๆงามๆมาอยู่ที่ฟาร์มเยอะมากเลยอย่างตัวนี้ก็มี
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ เป็นที่บุญวาสนาด้วยนะพวกเนี้ยมาเองใช่
อ๋อ อ่า โหอย่างตัวนี้ก็คือน้องพามาให้โอ้โหไม่ต้องออกไปเลย
ใช่ ไม่ต้อง
มีคนมาพามาให้ถึงที่เลย
ใช่ ก็เขาเขาให้ไปดูก็เลยไปดูเห็นครั้งแรกก็โดนใจเลย
ใช่
ครับ
ชอบเลย
ชอบเลยเอาเลย
ดูหน้าตาเขาก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ดูกระดูกดูแข้งหน้าตาดูโครงสร้างก็ผมมองว่ามันไปไกลไงควายตัวเนี้ย
ว่าตัวนี้ แล้วมาอยู่สังกัดณรงค์ฟาร์มกี่เดือนกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ไม่เพิ่งมาได้สองอาทิตย์เองเนี่ย
ฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
สองอาทิตย์แต่นิ่งมากเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่สองอาทิตย์
โอ้โห ตอนนั้นไปเจอนี่ ค่ากลับก่อนจะมาสู่อ้อมอกอ้อมใจที่ฟาร์มเรานี่ค่าสินสอดค่าตัวแพงไหมครับตัวนี้
อ๋อเอามาไม่ไม่เท่าไหร่เอามาสามแสนครับตัวนี้
โอ้
ครับ
สามแสนเอง
ครับ
มาร์ทมาร์ทโอ้โห เป็นไง
ก็น้องๆเขาแบ่งให้อะ
อ๋ออย่างที่พี่ณรงค์บอกคือขนของเขาขนลูกแอร์
<laughs> ขนลูกควาย
ขนลูกควายยังอยู่นี่เลยนะคะนี่ขนยาวมากเลยอีกนานไหมคะกว่าเขาจะร่วงอย่างเงี้ยค่ะพี่
ใช่ ใช่ ก็น่าจะประมาณ สิบหกอายุสิบหกเดือนอะสิบหกสิบเจ็ดเดือนก็น่าจะหลุดหมดแล้ว
โอ้ใกล้ละใกล้ละ อ๋อ
ครับ
ดูหูของเขานี่นะคะห
คูรับ
ของเขายาวมากเลยหน้าตา หน้าเขาหล่อ
รอใช่
หล่อหล่อมากเลย
ตอนนี้รอเขาเขาขึ้นมายาวอย่างเดียวตอนนี้เขาเขายัง
ค่ะ อย่างนี้เขาเขาจะยาวใหญ่ใหญ่กระดาน
ยาวยาวก็คือทรงเขาเขาเขาว่ามาตรงนี้จะมาตรงเดียวกับอ่าเงินอุทัยกับไอ้แสนนะแสนบ้านนาก็คือช่วงโคนเนี่ยจะสั้นเห็นไหมช่วงปลายเขาสั้น
จะกว้างจะกว้างไหมคะ อืมอืม ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วโคนจะออกเร็ว
อื
ใช่ฮะ
มจะค่อยๆขยับขยับขยับไป
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่สายพันธุ์นี้เขาส่งลูกเด็ดขาดนะคะ
ใช่เด็ดขาด
เด็ดขาดคือพ่อ
ยอมรับเลยฮะ
ใช่พ่ออาจจะไม่สูงมากแต่ลูกส่งลูกออกมาแต่ละตัวนี่โอ้โห
ใช่ ครับ
อนาคตเงินล้านกันทั้งนั้นเลยค่ะคือส่งลูกออกมาดีมากเด็ดขาดทุกตัวคือแข้งขามาดีลำตัวโครงสร้างใหญ่มากเลยอะค่ะเหมือน
ใช่ครับ ใช่โครงสร้างดี
อืมเพราะว่าคุณแม่เห็นพ่อเห็นพ่อของเขาแสนบ้านนา
ยกหน้า
เขายังหล่อเหมือนกันลูกก็นี่หล่อหล่อมากๆสันจมูกเป็นสันเลยแล้วตรงไหนที่มีขวัญนะคะที่พี่ณรงค์บอก
นี่นี่เนี่ยขวัญหู
มีเพิ่งเคยเจอขวัญหู
เออเนี่ยขวัญขวัญหูสองฝั่งเนี่ยเขาบอกว่าค้วายควายจะเชื่อง
โอ โอ
เห็นไหม้จะเลี้ยงง่าย
เออใช่คุณแม่เห็นแล้ว
เห็นไหมมันจะคู่เลย
นี่นะคะมีขวัญหูมีทั้งคู่ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยอ๋อถ้ามีขวัญหู
ครับ ใช่ใช่
ก็คือจะมีการเลี้ยงง่าย
ใช่ใช่
โอ้โหอย่างนี้เราต้องไปดูแต่ละที่เหมือนกัน
ผมผมเล่นขวัญด้วยควาย
อ๋อเหรอคะ
ใช่ฮะ
อ่ะละขวัญละขวัญ
เนี่ยขวัญขวัญเนี่ยต้องมีสี่สี่ขวัญฝั่งนู้นด้วย
โอ้สไตล์ของพี่ณรงค์คือพี่ณรงค์ชอบดูขวัญด้วย
ใช่ได้ได้ขวัญด้วยมันก็จะครบไง
เขาบอกว่าขวัญหับหับหับเงินหับทอง
ใช่หาบเงินหาบทองก็อยู่คู่หน้าผมมีหลายตัวไอ้หาบเงินหาบทองอ่ะอยู่คู่หน้า
อ่า อ๋อ อ๋อก็คือเพราะบางคนชอบชอบขวัญ
ขวัญตัวเนี้ยจะต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยหาบหาบเงินหาบทองแล้วก็บางตัวก็จะขวัญอยู่บนเนี่ย
ค่ะ อ่าคน อ๋ออ่ะขวัญอยู่โอ้
จะดี ขวัญอยู่บนเจยอดเจดีย์ก็จะดี
อ๋อเหมือนเหมือนประดับบารมีให้เราด้วยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นความเชื่อคนรุ่นเก่าๆ
ใช่ฮะ ใช่ครับ คุณเก่าใช่ฮะ
รุ่นปู่รุ่นทวดคือบอกมาอีกทีนะคะเพราะว่าอย่างคุณแม่ไปเจอก็เจอผู้ใหญ่รุ่นเก่าๆเงี้ยบอกเหมือนกันว่า
อืม
ควายบางตัวมีขวัญเหมือนหาบเงินหาบทองแล้วก็แบบให้เจ้าของควายทำกิจการอะไรเจริญรุ่งเรืองอย่างพี่ณรงค์นี่คุณแม่มองว่าควายแต่ละตัวนี่ได้มา
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ผมได้มาไม่ค่อยแพงอะควาย
ถือว่า เออ
ครับ
ไม่ได้แพงแต่ถือว่าส่งเงินล้านทุกตัว
ครับ ใช่ฮะ
เพราะว่าอย่างนี่อย่างแสนล้านตัวนี้ไม่น่าเชื่อแค่สิบห้าเดือน
ครับ
ความสูงของเขาสูงร้อยสี่สิบห้ากว่าแล้วโหแล้วหน้าตาของเขาหล่อมากเขามีการเจริญเติบโตแม้แต่หน้าตาของเขา
ใช่ฮะ ครับ กินเก่งฮะมาอยู่กับผมกินกับนอน ผมมองว่าอนาคตเขาดีดีตัวนี้เพราะว่ากินเก่ง
เชื่อเชื่อค่ะถูก
เลี้ยงง่าย
ดูเท้าของเขา
ใช่ฮะดูเท้าฮะ
ขนาด ขนาดเขาแค่ขวบกว่าๆเองอะเท้าของเขาใหญ่มากเลยอะ
ครับ
และแข้งขาของเขาใหญ่อัตลักษณ์ครบทุกอย่างหน้าอกกว้างมากเลยอะใหญ่มากเลยอะค่ะเนี่ยค่ะพี่เต๋อ
ใช่ ใช่
มาเทียบ กระแสล้านเลยดิ ไปเลยลูกไปเร็วๆดิ
แล้วสูงเท่าไหร่
เต๋อสูงร้อยสี่สิบห้า
อ่าเนี่ย
โอ้พี่เต๋อนี่ต้องยืนตรงนี้ลูก โอ้เป็นไง ใหญ่ไหมพี่เต๋อ ใหญ่ใหญ่ ใหญ่อนาคต โอ้เป็นไงพี่เต๋อ พี่เต๋อเล่นไข่อีกแล้ว <laughs> ชอบเขานิ่งมากนิ่งจริงๆอย่างที่พี่ณรงค์บอกเลยอะแค่ขวบกว่า
นิ่งนิ่ง ถ้าฝึกดีๆตัวนี้ไปได้ดีควาย
ๆในฟาร์มของพี่อย่างเงี้ยคุณแม่มองว่าควายสวยๆงามๆเยอะอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
อนาคตอยากจะลองเดินสนามกับเขาบ้างไหมคะ
ก็อาจจะมีฮะแต่แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเวลาฮะ
ค่ะ
งานเยอะครับ
แสนล้านนี่คือเขามีความสวยแล้วอยากอยากให้ไปโชว์ตัวให้คนอื่นได้ชยชมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าดูคุณแม่ชอบหน้าอกเขามากเลยหน้าตาของเขา
ครับ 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 อืมอืม อกอกใหญ่
หน้าอกใหญ่มากเลยหน้าตา
ยื่น
ขี่ไม่ได้ลูกเขายังเด็ก
ขี่ได้ได้ขี่ไหม
ขี่ไหม
<laughs>
<laughs> ขี่ไหมลูกลองขี่ไหม
ก็เนี่ยดูสิบกว่าเดือนหัวยืนท่วมหัว
ใช่ท่วมหัวพี่เจี๊ยบนะคะอันนี้คือพี่เจี๊ยบ
เออ ใช่
ท่วมหัวพี่เจี๊ยบแล้วจะท่วมหัวคุณแม่ด้วย <laughs> หูหน้าอกกว้างมากเลยอ่ะใหญ่
ใช่
หูไม่อยู่
เนี่ยหน้าอกแล้วมันไม่ได้กว้างธรรมดามันย้อยออกหน้าเห็นไหม
ใช่ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ได้ที่ดีเลยล่ะ
ใช่เพราะควายควายผมจะเล่นอกอกต้องมาก่อนเลยหน้าอกต้องใหญ่
อืม หน้าอกใหญ่แล้วก็อะไรคะในอ่าเทคนิคของพี่อะค่ะ
ใช่ กระดูกกระดูกต้องโต
ค่ะ
ใช่กระดูกต้องโตหน้าอกใหญ่เราก็ต้องหล่อ
แต่หล่อจริง
ครับ ฮะต้องหล่อเพราะควายเนี้ยต้องหล่อใช่
ในมุมมองของพี่นี่ ค่ะในมุมมองของพี่อย่างเงี้ยดูยังไงให้ควายหล่อควายสวยอะไรอย่างเงี้ยดู
ดูดูตาฮะควายต้องตาคมเห็นไหมฮะตาคมมีอัตลักษณ์มีตาแต้มแก้มจ้ำคออ่องมีต้องครบ
อ๋อ อ๋อคือตาดวงตาของเขาจะต้องคมคม
ต้องครบ ใช่ ครับก็เนี่ยเห็นไหมดูดูดูตาเขาอะมันจะต้องรออะ
อืม นี่นะคะถือว่าเป็นทริคอีกหนึ่งเป็นเทคนิคดีๆอีกหนึ่งเทคนิคนะคะสำหรับในการที่จะดูควายดูแบบสายพันธุ์ดูโครงสร้างอัตลักษณ์ส่วนต่างๆอะไรเงี้ยโหร้อยสี่สิบห้ากว่าแค่โหอนาคตอยากเห็นลูกของเขาเพราะว่า
ต้องรอ ใช่ ใช่ ครับ ใช่ใช่
เขาบอกว่า
ได้ได้เห็นแน่ตัวเนี้ยฮะ
ค่ะเขาบอกว่าสายอ่าการเลือกอ่าโครงสร้างที่ดีแล้วสายพันธุ์ที่ดีแล้วเราต้องส่งเสริมทางด้านไหนต่อคะพี่เพื่อที่จะแบบพัฒนาต่อๆไปอย่างเงี้ยโครงสร้างเราก็มาแล้วอ่าสายพันธุ์เรามาแล้วเราจะ ปั้นเหล่ากอของเราเองไหมคะพี่ณรงค์
ใช่ใช่ต่อไปก็อาจจะทำแบบของพี่สมบัติฮะ
โอ้
ก็เป็นสายของเราเลย
อ๋อ อืมดีค่ะดีค่ะ
ครับ ไม่ต้องว่าสายนู้นสายนี้สายณรงค์ฟาร์มจบ
อ่า
ใช่ไหมฮะ
จบในข้อของเราเลย
ใช่ใช่ครับ
คือตอนนี้พ่อพันธุ์เราก็มีแล้วแม่พันธุ์เราก็มีแล้วมีเยอะแล้วด้วย
ครับ ครับ ครับ
คือเราปลูกปั้นสายสายพันธุ์ของเราเองอาจจะมาทางสายณรงค์ฟาร์ม
ครับ ครับ ครับ
โอ้ นี่ความคิดถือว่าเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะคะคือเราอ่าปลูกปั้นสายของเราเอง
ครับ
นี่โหมีทั้ง
ตัวนี้มันจะได้หนาได้ลึกลำตัวลึกเห็นไหมท้องอ่าง
ค่ะ อืม
ท้องอ่างควายมันจะใหญ่ไม่ใหญ่ลำท้องมันต้องอ่างด้วยนะมันจะเพิ่มตัวให้ตัวใหญ่ครับ
อื ม ทั้งเพศผู้เพศเมียเหรอคะต้องดูท้อง
ใช่
ต้องท้องต้องอ่าง
บางบางคนก็ชอบชอบควายท้องเฟสนะแต่ผมไม่ชอบผมชอบควายท้องอ่างตัวผู้ก็ต้องท้องอ่าง
อืมเพราะว่า
มันจะทำให้ดูตัวใหญ่ไงใช่ไหม มันก็เหมือนกับออกข้างอ่ะ
อ๋อ อย่างที่พี่บอกบางบางบางท่านก็ชอบควายแบบท้องแบบ
ต้องค้อนแขวนแขวนอ่า
อ่า ไม่ไม่ท้องอ่างเพศผู้นะคะเพศผู้แต่เพศเมียชอบท้องอ่างเพศผู้อาจจะแบบอ่าชอบแบบเฟสเฟสอย่างที่พี่บอกคือแบบ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ไม่อ่างไม่อะไรอย่างเงี้ยเน้นความ
ใช่
smart ของเขาอะไรเงี้ยแต่ทางด้านของพี่ณรงค์คือทั้งเพศผู้เพศเมียคือเน้นท้องอ่างหน่อย
ครับ ใช่ท้องอ่าง
โอ้แต่นี่ก็ท้องอ่างนะคะเนี่ย
ใช่อ่างอ่างแล้วก็แผ่นหลังกว้าง
ค่ะ
ตัวนี้แผ่นหลังกว้างหน้าหน้าหน้าไหลหน้าก็ดี
ไหลหน้าก็คือช่วงตรงนี้นะคะ
ใช่ไหนไหลหน้าก็ดีโคนหางใหญ่ครับโคนหางห้านิ้วไม่ปิดไม่มิดแล้วฮะ
ขนาด มือพี่ณรงค์นะคะปิดไม่มิดแต่ถ้ามือเต๋อ
ใช่มือผมยังใหญ่
อืมแต่โคนหางใหญ่จริงๆ
ใหญ่ครับ
บั้นท้ายนี่ช่วงตรงนี้ของเขา
หางเหิงยาวครับตัวนี้อนาคตก็เนี่ยใกล้ๆลากพื้นนะครับ
อืม อืมโหแต่ขาเขาใหญ่จริงๆเลยนะคะเนี่ยโคนขา
ครับ ใกล้ ขาใหญ่เล็บสวย
ใช่สวยมาก
มีเล็บไม่ได้แต่งนะเนี่ย
ไม่เคยแต่งสักตัวเลยเออ
ไม่แต่งก็ตวงเลย ครับ
โหแต่ชอบตรงนี้
ไม่มีแต่ง
นี่ขนแบบว่าขนลูกแอร์
อ่ามีขนลูกควาย
<laughs> เนี่ยลูกแอร์เรื่อยเลย
อ่า
เนี่ยขนลูกควายของเขาเนาะโหยังแบบเขายังผัดขนไม่หมดอะค่ะ
ใช่
ขนยังไม่ร่วงเลยอะ โหสูงกว่าพี่เต๋อแล้วอะ
อืม
โอ้ยพี่เต๋อเป็นไงขนหางใหญ่ไหม พี่เต๋อชอบไหม
ถ้าสองสองขวบก็น่าท่วมแล้วนะสองขวบก็น่าจะร้อยห้าสิบเทิร์นแล้วฮะ
โห ได้อยู่เพราะว่านี่เขาเพิ่งจะสิบห้าเดือนเอง
ใช่ใช่
เขายังไปได้อีกไกลอะค่ะไม่ว่าจะเป็นช่วงสรีระของเขาแล้วช่วงตรงนี้เนี่ยค่ะพี่เนี่ยตรงนี้นี่เขายังแบบ
ใช่ครับ ครับ ใช่
ไปได้อีก โหท้องอ่างจริงๆสไตล์ของพี่มากเลยอะท้องอ่างดูช่วงนี้บั้นท้ายของเขา
ใช่ หลังตรงด้วยผมชอบตรงที่มันหลังตรง
เฮ้ยโดนไข่เขา
หลังตรงด้วย
<laughs> หลังตรงค่ะหลังตรง
ใช่
เหล่านี้ให้หลังดีมากๆเลยนะคะ
ใช่ให้หลังดีหลังไม่แอน
ให้หลังดีมากเลยนี่เขาโชว์มากเลยนะโชว์โคนหางของเขานี่โคนหางของเขานะคะเนี่ยใหญ่มากเลยอ่ะ
อืม ครับ
เหมือนโคนหางช้างเลยอ่ะ
ใช่ใช่เหมือนช้าง
เหมือนช้างดูการยืนการอะไรเป็นที่สายพันธุ์จริงๆเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
อืม
โคนหางใหญ่
สายเพชรอุดรนี่ก็คือเป็นสายทางเจ้าเนื้อเหมือนกัน
ใช่ใช่ดู
แล้วทางก้าวเจริญนี่ก็โครงสร้าง
ใช่ใช่ครับ
โหก็มาอยู่รวมตัวของ
ในตัวเขา
น้องทองคำ
ใช่ครับ
โอ้โหทองคำนี่เขาอายุเขาประมาณกี่ปีแล้วคะพี่
ตอนนี้ก็เข้าสิบห้าไหมสิบห้าเดือน
สิบเกิดกุมภา
ใช่ยี่สาม
ก็ประมาณสิบสี่เดือนกว่า
ครับ